สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำตาลก็จะมากินมะม่วงนะคะ นี่นะคะ กินกันเลยนะคะ ราดเลยนะคะ
เจ้าถิ่มความฮักเฮาลงคลอง
แล้วก็กินกันเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ นี่นะคะ ดูมะม่วง ค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์